พ่อโชว์ก่อนว่าพ่อทำได้ เดี๋ยวพ่อค่อยสอน
เออ
รายละเอียดเล็กๆ โอเคไหม
เวียงแห่บางทีก็มีเยอะๆด้วย มีเยอะๆด้วย
เยอะๆหนึ่งสอง เฮ้ย เป็นไงเป็นไง แค่เนี้ย แค่เนี้ย ไหน ทำท่าใหม่ดิทำท่าใหม่ เออ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel ตอนนี้นะคะ แม่โบอยู่ที่บ้านพ่อของแม่โบ พ่อของแม่โบเนี่ยเป็นต้องบอกเลยว่า เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแห แต่ก่อนนี้ หว่านแหเลี้ยงลูกเลย เดี๋ยวให้พ่อสอนพ่อยิ้มไม่รู้ว่าพ่อยิ้มจะทำได้ไหม แต่ว่าเดี๋ยวให้พ่อบุญนะคะ ลอง ลองเวียงแหฝรั่งก่อนว่าเหมือนเหมือนแหไทยไหมเวียงแหนี้ต้องคาบบุหรี่ด้วยเหรอพ่อ
Okay.
ข้าคนลงหาปลาต้องมันหนาว
อ๋อ
อืม
มันเป็นเทคนิค อ่าเดี๋ยวพ่อจะ test แต่ test บนถนนก่อน ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าพี่ยิ้มยังไม่ตื่นทุกคน เดี๋ยวมาดูพ่อกัน ต้องให้พ่อซ้อมก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพ่อไปสอนลูกเขยแล้วแบบว่าทำไม่ได้ไงอายเขา มาหนึ่งสองสาม โอ้โห กลมเลยอ่ะ นี่นะคะ คือผู้เชี่ยวชาญตัวจริง
独自在山坡，高处未算高。
ไหนพ่อสัมภาษณ์พ่อหน่อยว่า พ่อเวียงแหหัดเวียงแหตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ
ตั้งแต่อายุสิบสี่สิบห้านู่น
อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวรำวง
อายุสิบสี่สิบห้าเลยเหรอ
เออพอตักแห่เป็นอะไรเป็นแต่
ถักแหเป็น
ไม่เคยเห็นแห่ฝรั่งอย่างนี้หรอก
โอ้มันมันดีกว่าแหไทยยังไงพ่อบอกข้อดีหน่อย
แห่พันนี้ทอดตามแม่น้ำ
น้ำลึก
น้ำลึกๆปล่อยให้ไปไม่
ปลาเยอะปลาเยอะ
ปลาเยอะปลาแม่น้ำเยอะปล่อยลงไปไม่ต้องไปถึงดินหรอก
ๆ อ่า
ไม่ต้องถึงดินพอดึงมามันจะอุ้มปลาขึ้นมาเลย
อุ้มปลาขึ้นมาเลย โอเคนะคะทุกคนเห็นลีลาพ่อของแม่โบแล้วนะคะ ในการเวียงแหขั้นเทพ เดี๋ยวมาดูกันว่าสอนพ่อยิ้มแล้วจะทำได้ไหม เออ ต้องฝึกเอาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวทำไม่เป็นไง พ่อว่ายิ้มจะทอดได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม พ่อใช้เวลาทอดตอนอายุสิบสี่สิบห้าเนี่ย ใช้เวลาฝึกนานไหม
มันธรรมชาติชาวชาวไร่ชาวนาโอ้เขาก็เป็นแต่เด็กเป็นหมดแล้ว
เหรอ อ๋อ เป็นตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
อืมเป็นแต่เด็กหมดแล้ว
ดูผู้หลักผู้ใหญ่
เอ
มีพรสวรรค์ทางการทอดนะ
อ
เป็นเลยอ่ะ
<laughs>
พี่บุญขนาด
เหมือนง่ายมากเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า พี่ยิ้มจะทอดแหได้ไหมแล้ววันนี้ เดี๋ยวลองไปทอดจริงเลยทุกคนเดี๋ยวลองไปทอดตามแม่น้ำเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือน้ำท่วมหมดเลยเห็นไหมต้องไปติดตามคลิปนะคะ น้ำท่วมที่ช่อง yimnoiyimyai นะคะ คลิปนี้ก็คือจะเป็นการดำรงชีพเดี๋ยว วันนี้จะให้พี่ยิ้มลองทอดแหจริง ๆ ทอดปลาจริง ๆนะคะ ว่าจะได้ปลาไหมจะทอดได้หรือเปล่ามาลุ้นกันค่ะทุกคน
Two thousand years later.
โอเคนะคะ ตอนนี้พ่อยิ้มก็ได้ตื่นเรียบร้อยแล้ว
โอ้
ตัวรู้ไหมพ่อเขาอะเชี่ยวชาญเรื่องการหาปลาเหวี่ยงแหเป็นตั้งแต่อายุสิบสามสิบสี่
โอ้โห
เอออะไรที่เป็นเส้นเอ็นอะไรที่เป็นแบบว่าได้เพราะพ่อเหวี่ยงได้หมด
โคเชทำได้ไหม
กวนตีนขมับแม่ง
ไม่ได้
อ่าเอ็นอะไรมาได้
นี่นี่นี่ดูดูท่า
มาดมาดมาด
ถึงแม้ว่าจะเป็น
เป็นหรือเปล่าเนี่ยฝรั่งนะ
โอ้โห
เนี่ยฝรั่งนะ
ฝรั่งฝรั่งแห่อะไรพ่อบอกพ่อเหวี่ยงได้หมด
โอ้โหไม่เชื่อหรอก
เชื่อไหม
ต้องเห็นกระตา
ไม่ไม่เชื่อ
ต้องเห็นกระตา
โอ้ตัวดูถูกพ่อเขามากเลย
พาไปดูพ่อดิ
มาเลย
เดี๋ยวมอไซค์มาเหวี่ยงเหวี่ยงสวมมอไซค์เลยได้ป่ะ
บ้าเหรอ
กวนตีนขมับแม่ง
ไหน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 
อันนี้คือตัวจะให้พ่อโชว์ก่อนทีหนึ่งนะ
พ่อโชว์พ่อโชว์ไหนดูดิ
อ่าตัวตัวมายืนดูนี่ไปยืนข้างหลังพ่อ
ไหนไหนไหน อ๋อเหรอ
ให้ให้ดูตัวต้องดูว่าพ่อทำยังไง
พ่อต้องคุยกับมันก่อน
อ่ะอ่ะพ่อเดี๋ยวนะ
เวียงต้องมือนี้เกี่ยวก้อยต้องกรีดด้วยกรีดหน่อยนึง
เกี่ยวก้อย อะไรนะอะไรนะ
เนี่ยตรงนี้เกี่ยวก้อยกรีดหน่อยนึง
อ๋อเฮ้ย
ยังไงวะ
กูเปิดหัวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูซื้อข้าวแดกดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อพ่อเอาไว้ดูก่อนพ่อโชว์ก่อนว่าพ่อทำได้เดี๋ยวพ่อค่อยสอน
เออ เออ
รายละเอียดเล็กๆโอเคไหม
กูตึบเลย
พ่ออย่าให้อายนะอย่าให้ขายขี้หน้านะ
มา
เอาเหมือนเมื่อเช้า
มันต้องว่าเวียงแห่บางทีก็มีเยอะๆด้วย
มีเหยาะๆด้วย
เยอะๆหนึ่งสอง
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
แค่เนี้ย แค่เนี้ย
แค่นี้
อะไรวะ
เป็นไงล่ะ
มาแล้วเหรอ
อึ้งเปล่าอึ้งเปล่า ไหน ทำท่าไปดิทำท่าไป เอ
เออพ่อทำแค่นี้เอง
อ กรีดอะไรนะกรีดนิ้ว
เออเรื่องกรีดนิ้วด้วย
อ่าแล้วแล้วทำท่าไหน
เอาเวียงไกลแค่นี้เวียงไกลไม่ได้เวียงไกลมันจะไม่บานมันจะรวม
โอ้
อ๋อ
กัน
ผมก็เหวี่ยงอย่างนี้ตั้งนานพ่อ โอ
พ่อเขาแม่ง้โคตรเชี่ยวชาญเลยว่ะตัวขนาดไม่ได้อยู่ที่ฝรั่งนะไม่
เป็นหุ้มป่า
นี่ฮะฝรั่ง
ได้อยู่ที่เมืองนอกนะยังแบบรู้หมดเยอะ
เวียงแรงก็รวมกันหมด
อ่ะอ่ะ
โถ่เอ้ยพ่อแค่นี้มันง่าย
เอาไง เอาตัวลองเลยเหรอตัว
มามามา
ตัวตัวมองครั้งเดียวตัวทำได้เลยเหรอ
จับเชือกนั้นนะพยายามจับให้ดี
ได้เลยเห็นแค่ท่ากรีดนิ้วก็แจ๊ะแค่นี้ก็รู้แล้วสวมไหมต้องสวมไหม
เยอะ
แค่ไว้อย่างนี้มันจะหลุดไปถ้าเวียงน้ำมันลึกเออนั่นแหละ
นี่นะ
อ่า
แล้วแล้วมันทำงี้เหรอ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ทุกคน
เออนั่นแหละจับไปเรื่อยจับไงก็ได้เออ
จับไปเรื่อย คือพ่อบอกว่าไม่ใช่จุดสำคัญเอาง่ายๆ
เหรอ เหรอ
เออมันจุดสำคัญมันอยู่ที่ เออ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้เลย
วันนี้กูเป็นแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวนั้นอ่า
ใช่ไหมพ่อ
นั่นแหละ
ปั๊บแล้วก็ไงแบ่งครึ่งเหรอแล้ว
จะได้ไหมเนี่ยจะได้ไหมเนี่ย
จังหวะนี้
ทุกคนทำไมท่าทางพ่อยิ้มมันเก้ๆกังๆเหลือเกินวะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าครั้งแรกจะได้ไหมคะ
หยิบใส่ซอก
อ่ะหยิบใจซอง
นี่เหรอใช่ไหม
อืม
โอ้โห
อ่ะแล้วทำไงพ่อจุดสำคัญคืออะไร
นี่เอาตัวตรงนี้
แล้วแล้วเราจะรู้ได้ไงพ่อ
อ่า
ตาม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 มันได้ครึ่งหนึ่ง
ต้องกำก่อนเปล่า
ไงวะเนี่ย กำเงี้ยพ่อ
กำมือง่ายสิ
อืม
เออนั่นแหละมือง่าย
อ๋อเงี้ยพ่อว่าซื้อเขาแดกง่ายวะ อันนี้ผมให้พ่อไปเลยแล้วกันแหนะ
กำนี้ส่วนหนึ่ง
อ่าฮะ
โอ้ทำไมมันแหลยากอะพ่อ
ไว้มือนี้
เดี๋ยวนะ
มันช่างไม่รู้ส้นตีนอะไรเลย
อ่ะแล้วผมจะเอามือไหนกำไปไว้ตรงไหนอ่ะ
กำมาไว้มือนี้
อันนี้เอาอันนี้
เอาเอาอันนี้มาใส่มือนี้
เอาอันนี้ไปใส่อันนี้
เอาครึ่งนู้นไปใส่มือนู้น
มือนี้กำ
มือเอามือนี้กำเอาแล้วผมจะลงไปกำยังไงผมปล่อยก็หลุดมือไปพ่อ
อะไรอะทำไมมันยากอะ
เอามือนี้กำเอามือนี้จับอีกทีหนึ่ง
เอามือ เอามือนี้กำแล้วก็เอามือนี้จับ
มามาให้มือนี้
อย่าอย่าเพิ่งเอาไปเอาอย่าเพิ่งเอาไปข้างบนเปล่า
นี่เหรอ
อย่างนั้นก็ยังไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เอา
ใช่ป่ะ
ยังไม่ถูก
เอามาลองลองเวียงดี
อ่ะลองยังดูพ่อปวดหัวไหม
เดี๋ยว
ควายสมองควาย
ทำไมตัวไม่ได้วะเมื่อกี้ทำไมตัวทำเหมือนตัวจะได้ง่ายอ่ะ
โถ่เอ้ยพ่อแค่นี้มันง่าย
เอาไง เอาอ่ะอ่ะลองลองก่อน จะได้รู้ว่าผิดถูกยังไงโอเคไหม
นี่ นี่พ่อบอกกรีดนิ้วกรีดนิ้ว
อ่ะพอพอดูพอดูพอดูว่าผิดตรงไหนหนึ่งสองสาม
นิ้ว
เยอะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่มันบานว่ะ
ได้ได้ได้
เอาไง
โถ่เอ้ยพ่อแค่นี้มันง่าย
เอา
นั่น
ลองใหม่ลองใหม่อีกทีหนึ่งได้แน่นอนดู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 
คุณต้องจับตาดูแล้วเนี่ย
ดูดูดู
ดึงบนขึ้นมา
อ่ะหนึ่งสองสาม โอ้
What the fuck
เยอะเดียวเลย เอายังเอายัง
เอาพ่อเอา
ครั้งนี้นะอย่าให้ขายขี้หน้านะ
เดี๋ยว
ทุกคนเขาเป็นเป็นกำลังใจให้ตัว
มันจะบานแล้ว
ครั้งนี้ตัวจะทำได้ไหม
ดูความนี่เลย
เอ้ยชำนาญขึ้นชำนาญขึ้น
ดู
ชำนาญขึ้น
เออนั่นแหละพอ จับขึ้นไปใส่มือนั้น
มา
เนี่ยว่า
ยังจับไม่หมดอีก
จับถึงหลังเลยเหรอวะ
จับให้มันเท่ากันสิสามส่วนอ่ะ
จับถึงไหนอ่ะ
มันช่างไม่รู้ส้นตีนอะไร
ยังไม่ตามยังไม่ได้สามส่วน
อ่านั่นแหละเอาเลยไม่รอแล้ว หนึ่งสองสาม
มันช่างไม่รู้ส้นตีนอะไรเลย
โอเคไปเลิกเอาไง
โถ่เอ้ยพ่อแค่นี้มันง่ายอยากเกินสัตว์
เอา พอแล้ว
เอาไฟมาดิ เผาแม่งเลย
พ่อไงพ่อ พ่อจะไปหาพ่อได้
พ่อพาผมไปทอดในน้ำเลยดีกว่า
โอเคนะคะตอนนี้เราก็อยู่แหล่งที่เขาหว่านแหกันนะคะข้างหลังนี่เพียบเลย
อืม เราจะเอาแหวะแห่ฝรั่งเราไปดวลกับลุงลุงป้าป้านะนะ
อ่า
ไปลุยกันดีกว่า
พร้อมไหมนู่นพ่อยืนยืนรออยู่
นู่นพ่อรออยู่ไป
ป่า ไปไปตรงนี้น้ำจะไหลตรงนี้
รอดิ
โอ้โห
มันช่างไม่รู้ส้นตีนอะไรเลย
ต้าเราคงไม่ได้หรอกว่ะตัว เดี๋ยวเรา ไปครับกลับเถอะ
หืม ไปซื้อตลาดเนาะ
ไปครับ ไม่ได้อะ
ไปซื้อตลาดแล้วเนาะลุงลุงป้าป้าอาอาเขาขายป่ะซื้อต่อลุงเขาเลย
สวยๆดีกว่า
อืมกูน่าจะไม่ได้เรื่องอะ
ถอด
ซื้อแดกอะ
ถอดใจแล้วใช่ไหม
ถอดใจ
โอเคไป
คือกูไม่เหมาะทางเนี้ย บอกแล้วกูไม่เหมาะ
ปิดคลิปเลยแล้วกันตัวมา
เอา กูตีเบ็ดเอาก็ได้
โอเคนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้อง <laughs> ลากันไปก่อนเพราะว่าพ่อยิ้มท่าทางจะไม่ได้เรื่อง
เออไม่ได้เรื่อง
ไม่ได้เรื่องโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณพ่อด้วยนะคะพ่อ
ขอบคุณครับ
พ่อขอบคุณค่ะ ได้เทคนิคแล้วเอาไปฝึกการกรีดการเหาะไหนยังมีไหมยังมีไหม
อ่า อ่า
เออนั่นแหละ